ฮะ บอกป้า
ฮัลโหลด้วย ฮัลโหลเร็วๆเออนะจอนฮัลโหลก่อน
บอกป้าป้า
ฮัลโหล บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วย บอกก่อนชื่อน้องปุ๊บปั๊บ ชื่อน้องปุ๊บปั๊บยัง ชื่ออะไรครับ ปุ๊บปั๊บ ชื่ออะไรลูกบอกก่อนเร็วๆชื่อน้องปุ๊บปั๊บ
ไม่หาตาติด
ชื่อน้องปุ๊บปั๊บ
ติดดูหน่อย
ชื่อน้องปุ๊บปั๊บก่อนเร็วๆเอาบอกก่อนเดี๋ยวแม่พาไปหายายเดี๋ยวคุณแม่พาไปนะบอกก่อน
ติดดูหน่อย
ชื่อน้องปุ๊บปั๊บ
สีฟ้า สีส้ม สีฟ้า
อ้าวสีฟ้า
สีฟ้าแตงโม
เห็นม่อนไหม
โอ้ยมัน
เห็นม่อนแล้ว
นั่นไหน
บ๊ายบายก่อนเร็วๆจะไปละ
บ๊ายบาย
หันมองกล้องด้วย
บ๊ายบาย
ยิ้มหวานด้วย จุ๊บคุณแม่ยังจุ๊บคุณแม่ก่อน
ตั้ง
เอาจุ๊บคุณแม่ก่อนเร็วๆก่อน
สั่งสั่ง ตั้ง
พี่โกงอ่ะ